โอเค คลิปนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงรายละเอียดแบบเจาะลึกนะสำหรับการบ่มเหยื่อสำหรับตกตะกร้อหรือว่าหมายหน้าดินหรือว่าตกสายยาวเป็นพิเศษนะครับ สิ่งแรกเลยเนี่ยที่ที่เราทุกคนเนี่ยต้องรู้ก็คือว่า ลำเนี่ยลำเนี่ยที่เราจะใช้บ่มเนี่ย เราต้องเข้าใจที่มาของมันให้เคลียร์ก่อนนะ ที่มาของมันเนี่ยโรงสีแต่ละโรงเนี่ยแตกต่างกัน เพราะบางที่เนี่ยมันมีสิ่งเจือปน บางที่เนี่ยตะแกรงร่อนมันหยาบมันก็จะมีกาก กากของแกบกากของขนนกกากของอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย และไอตัวพวกนั้นเนี่ยคือตัวที่เกิดเชื้อรา นะมันมีเชื้อปนมาเวลาระบบเนี่ย จึงเกิดปรากฏการณ์ที่หลายๆคนถามมาว่าทำไมมันเป็นก้อน ทำไมมัน มันไม่หอมเพราะว่า รากับจุลินทรีย์เป็นศัตรูกัน ถ้าเกิดจุลินทรีย์น้อยเนี่ยรามันก็เติบโตทำให้กลิ่นเหยื่อเราเนี่ย ไม่ ไม่บรรลุวัตถุประสงค์ของการบ่มการบ่มเนี่ยก็คือการที่เราต้องการเอาวัตถุดิบเนี่ย เข้าไปเขาเรียกว่าผสมผสานอยู่ในเนื้อของเหยื่อทั้งหมดเนี่ยและจุลินทรีย์เนี่ยก็จะทำหน้าที่นะ ในการเป็นตัวเร่งทำให้เกิดความหอมความเปรี้ยวนะที่มันเข้าไปอยู่ในเนื้อเพราะฉะนั้นเนี่ย ลำที่เราใช้เนี่ยถ้าเลือกได้เนี่ยเราเลือกหอมมะลิได้ยิ่งดีนะ แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็เอาลำที่ใหม่และสดนะ อันนี้สำคัญมากลำต้องใหม่และสดนะครับไม่ใช่ลำมีความชื้นนะลำบางอย่างเนี่ยมีความชื้นปนมาเนี่ยทำให้เกิดเชื้อราอยู่ข้างในอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ง่ายๆเลยลำที่เรามาใช้บ่มเนี่ย คือลำที่เราต้องร่อนก่อน อันนี้เราร่อนแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยเวลาเวลาเราร่อนแล้วเนี่ยมันจะมีความละเอียดเห็นไหมครับ มันจะมีความเป็นฝุ่นเป็นผงเพราะว่ามันไม่มีกากไม่มีอะไรปนเนี่ย ลำที่จะมาบ่มต้องเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยววันนี้ผมจะบ่มด้วย อัตราที่เป็นมาตรฐานเลยนะคือ อัตราเนี่ยก็คือว่า ชิปหนึ่งถุงเนี่ย จะเท่ากับลำห้าถึงสิบโลนะบางคนก็บ่มห้าโล บางคนก็บ่มสิบโลแต่มาตรฐานที่แบบเบสิกมากเลยคือว่า ชิปหนึ่งถุงนะแล้วก็ ถั่วแดงหนึ่งถุงเนี่ย บ่มลำสิบโลนะใช้ในการบ่มลำสิบโลส่วน การที่เราจะทำหมักเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะแต่วันนี้เอาคุยถึงเรื่องการบ่มตกหน้าดินก่อน อีกอย่างหนึ่งบางคนบอกว่าลำทำไมมีมอดเห็นไหมฮะ เนี่ยอันนี้เราเพิ่งร่อนไปไม่นานนะ มอดมันมาเนี่ยมอดมอดก็มันเกิดจากการที่มันบินมาก็ได้นะ อย่างที่สองเนี่ยมอดเกิดจากอะไรไข่ของมอด ที่มันไข่ไว้ในลำที่มันสีมาจากโรงสีเนี่ยคือร่อนยังไงมันก็ไม่ออกหรอกแต่มันจะมาเป็นตัวเป็นตัวในระยะเวลาที่ที่เหมาะสมกับการที่มันเกิดขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ขนาดร่อนแล้วเห็นไหมอันนี้ทิ้งไว้วันวันสองวันเท่านั้นนะ เนี่ยก็มีมอดแล้วแต่มีมอดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีรู้ป่ะทำไมถึงเป็นสิ่งที่ดี ก็แสดงว่าลำที่เรามาใช้เนี่ยมันเป็นลำที่ไม่มีเคมี หรือว่ามันเป็นลำที่ไม่มียา หรือว่าสารอะไรต่างๆเนี่ยที่มันมีปัญหากับสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยมีมอดเนี่ยถือว่าดีนะแต่ลำที่ปล่อยไว้นานไม่มีมอดเนี่ยอันนี้ต้องมี question mark นะว่าข้าวที่ปลูกมาเนี่ยมีสารเคมีเยอะหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมีมอดเป็นเรื่องปกตินะบ่มไปเดี๋ยวมันก็ตายหมด ลำสามสิบกิโลนะครับ สังเกตไหมครับว่าสีของลำเนี่ย สีของลำเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะอยู่ที่ชนิดของของข้าวที่สีนะครับ ส่วนใครที่อยากปรุงแต่งคืออยากจะเพิ่มแยมโลเพิ่มอะไรเข้าไปเนี่ยก็เพิ่มได้นะครับแล้วก็มันก็จะเกิดสูตรเฉพาะขึ้นมา แต่แต่แต่ย้ำนะครับว่าเพิ่มอะไรก็ได้แต่อย่าใส่น้ำนะเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำเนี่ยมันจะกลายเป็นเหยื่อหมักทันทีเลย มันจะไม่เป็นเหยื่อบ่ม สามสิบโลเนี่ยผมจะใช้ถั่วแดงประมาณกิโลครึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ชิปกิโลครึ่งนะ นะครับ สำหรับใครที่ซื้อไปเนี่ย ซื้อไปสองถุงเนี่ยก็ก็สามารถบ่มลำได้ ได้ประมาณสิบกิโลเลยอาจจะบ่มมากกว่านั้นน้อยกว่านั้นก็ได้นะ อยู่ที่เราชอบว่ากลิ่นแรงกลิ่นอ่อน หลังจากนั้นเนี่ย เนี่ยเราคลุกเข้าไปอีกครับ คลุกเข้าให้มันเข้ากัน อันนี้เข้าคร่าวๆนะครับแต่ว่าเวลาทำจริงๆเนี่ยถ้ามีเครื่องมันก็จะหมุนได้เลยแต่ถ้าไม่มีเนี่ยให้เราคลุกเคล้าจนกว่า จนกว่ามันจะเข้ากัน เนี่ยจนกว่ามันจะเข้ากันนะ แล้วก็ให้ทั่ว ให้ทั่วทุกอย่างเลย ให้ทั่วถึงเลยนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ย จะอธิบายเพิ่มนิดนึง ถามว่าบ่มกี่วันเนี่ยจึงจะ จึงจะได้ผล ถ้ามีเวลาเนี่ย เราสังเกตดีๆนะ ถ้าประมาณเจ็ดวันแรกเนี่ย เจ็ดวันถึงสิบวันแรกเนี่ยเหยื่อจะเกิดกลิ่นเปรี้ยวขึ้นมาเลยนะ กลิ่นเปรี้ยวเอาไปตกปลาได้ไหมเนี่ยตกได้เลยนะ ยังไงก็กินแต่การบ่มเนี่ย ที่ดีเนี่ยมากไปกว่าบ่มให้เปรี้ยวก็คือว่าการบ่มต่อเนี่ยจนกลิ่นเปรี้ยวเนี่ยหายไป กลิ่นเปรี้ยวจะหายไปไหนมันก็จะหายไปอยู่ในเนื้อเนี่ย ในเนื้อของลำทั้งหมดเลยเพราะลำเนี่ย มันจะเป็นตัวดูดกลิ่นที่ดีที่สุดเลยนะ ทุกอย่างเนี่ย มันจะถูกดูดดูดกลับไปแล้วก็ เก็บไปไว้เนี่ยอยู่ในลำ อยู่ในวัตถุดิบเนี่ย นั่นเท่ากับว่า ในลำมีถั่วแดงมีชิป นะและชิปก็อยู่ในลำถั่วแดงก็อยู่ในลำ บ่มที่ดีที่สุดเนี่ย ต้องบอกว่าต้องบ่มเป็นเดือนนะ ถ้าบ่มเป็นเดือนได้เนี่ยเหยื่อจะนวลมากเลย แล้วก็ดีตรงไหนรู้ป่ะ เราไปตกที่ไหนก็กิน ตกหมายไหนก็กินอันนี้การันตีได้เลยนะว่ามันกินทุกหมายจริงๆส่วนหลังจากที่บ่มแล้วเนี่ย บ่มเป็นเดือนแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าหลายๆคนผิดพลาด ตรงที่ว่า ตักใส่ภาชนะเลย คือว่าตักตักเนี่ยใส่ถังเลยจริงๆประเด็นเนี่ย ประเด็นที่ดีก็คือว่าเราต้องตักใส่ถุงก่อนนะ ต้องกลับตักกลับใส่ถุงและค่อยไปใส่ถังนะค่อยไปใส่ถังหรือว่าภาชนะที่เราจะใช้หมัก มันจะทำให้เหยื่อเราเนี่ยอากาศไม่เข้าแต่ถ้าเราตักใส่ถุงวางไว้ต่างหากเนี่ยปัญหาของมันก็คือว่า บางทีมดมันมากัดอะไรมากัดเนี่ยมันจะทำให้ เกิดอากาศเข้าอากาศออกได้เนี่ยมันจะทำให้เหยื่อเสียอันนี้ต้องต้องพิถีพิถันต้องละเอียดมากๆเลย ส่วน เวลาที่อากาศเปลี่ยนเนี่ย สาเหตุหนึ่งที่ที่แบรนด์ของเราทำทำมะพร้าวเขียวไว้เนี่ยจริงๆเนี่ยที่ใช้คำว่า ชิปมะพร้าวหมักหรือมะพร้าวเขียวเนี่ยเพราะว่า ต้องการให้มันเป็นเอกลักษณ์ว่ามะพร้าวเขียวเนี่ยมันมีหัวเชื้ออยู่ประมาณ ห้าหก กลิ่นเป็นหลักอยู่แล้ว เราจะใช้แก้เหยื่อเวลาที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะแดดไม่ออกฝนไม่ตกหรือว่ากรณีที่ปลาบางชนิดเนี่ยเป็นปลาเล็กเนี่ยเราใส่มะพร้าวเขียวเข้าไป ตอนที่เราตกนะครับย้ำนะครับตอนที่เราตกนั่นหมายถึงว่าเมื่อเราบ่มได้ที่แล้วเนี่ย ยกตัวอย่างนะครับเราบ่มเนี่ยเดือนกว่าแล้วจนหมดกลิ่นเปรี้ยวแล้ว เราก็แบ่งเนี่ย แบ่งเหยื่อที่เราจะตกเนี่ยผสมกับ ลำใหม่หรือว่าขนมปังใหม่ตามแต่ชนิดของปลานะ เสร็จแล้วถ้าเป็นปลาเล็กเราใส่มะพร้าวเขียวเข้าไป แค่นิดหน่อยเท่านั้นนะแค่นิดหน่อยในเหยื่อที่เราตกเนี่ย มันจะกินเร็วมาก ส่วนปลาบางชนิดเนี่ย เราต้องใส่เนี่ย เหยื่อปลาเก็ดเข้าไปร่วมด้วยอย่างเช่นปลาแม่น้ำปลาตะโกกเนี่ยใส่นี่เข้าไปแต่ถ้าเป็นปลานิลเนี่ยเราก็ใส่คู่นี้เข้าไป ตอนที่เราตกเห็นไหมตอนที่เราตกใหม่ เราใส่ ซุปเปอร์ไฮเกรดกับเหยื่อปลาเก็ดเข้าไปแล้วก็ผสมลำเพิ่มในปริมาณที่เราคิดว่าจะไม่มากบกลิ่นเหยื่อบ่มทั้งหมดนะ แล้วก็จะทำให้เหยื่อเนี่ยนวล <coughs> แล้วก็ตกปลา ชนิดต่างๆได้เนี่ยตามที่เราจะปรุงแต่งอีกครั้งหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหยื่อบ่มเนี่ยจึงเป็นเหยื่อที่ครอบจักรวาลนั้น ต้องพูดว่ามันเป็นเหยื่อที่ครอบคลุมการตกปลาหน้าดินเกือบทั้งหมดเลย ถ้าปลาบางที่ติดขนมปัง เราก็ใช้ขนมปัง ผสมผสมเพิ่มเข้าไปหรืออีกอย่างหนึ่งคือว่าเราใช้หลักการเนี้ย ไปบ่มขนมปังไว้นะใช้หลักการเดียวกันเลยบ่มขนมปังแล้วค่อยเอาขนมปังบ่มกับลำบ่มมาผสมกันแล้วค่อยเพิ่มลำหรือขนมปังอีกครั้งหนึ่งนะในแต่ละหมายก็จะแตกต่างกัน ถ้าหมายไหนมีการใช้หัวเชื้อเยอะ เราก็ใช้มะพร้าวเขียวเข้าไปนิดหน่อย ส่วนถ้าเราบ่มขนมปังเนี่ย เราก็บ่มลักษณะเนี้ยลักษณะเดียวกันเลยนะยิ่งนานยิ่งดียิ่งยิ่งกลิ่นเปรี้ยวหมดไปเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นนวลแต่กลิ่นเปรี้ยวไม่ได้หายไปไหนนะมันไปฝังอยู่ในเหยื่อถ้าเราไปตกสวายแข่งเนี่ยเราก็บ่มด้วยหลักการนี้เหมือนกันเอาหลักการเนี้ยเปลี่ยนจากลำ ไปเป็นขนมปัง เราก็ตกสวายแข่งได้เวลาที่เราจะแข่งเนี่ยหรือว่าเราจะตกสวายเราก็ใส่ขนมปังเพิ่มแล้วก็ทำไมฮะ สะกิดด้วย มะพร้าวเขียว นิดหน่อยแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยเหมือนกับมีนาเมษาเนี่ยแทบจะไม่ต้องสะกิดเลยเพราะว่าปลาจะกินแรงเพียงแต่ว่า เราแค่โรยชิปเข้าไป กับขนมปังใหม่แล้วก็ผสมกับขนมปังบ่มก็พอแล้วอันนี้กินแน่นอนกินแหลกลานเลยนะเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยลองมาหมดแล้ว ส่วนการได้รางวัลไม่ได้รางวัลเนี่ยอันนี้ <laughs> แล้วแต่โชคชะตาไม่มีใครบอกได้แต่ว่าถ้าทำให้ปลากินเนี่ยไม่ยากเพราะฉะนั้นเหยื่อชุดนี้ ก็จะเป็นเหยื่อที่เตรียมตัวไว้จะไปลงเขื่อนในทริปต่อไป ก็เลยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะกับการกับหลายๆคนที่เตรียมตัวที่ไปตกหมายธรรมชาติหรือหมายในดินรวมทั้งเนี่ยแม่น้ำด้วยนะสามารถใช้หลักการนี้เพียงแต่ว่า เมื่อไปตกแม่น้ำเราก็ทำเหยื่อให้มันเหนียวหน่อยการเหนียวก็คือว่าการผสมน้ำในอัตราส่วนที่เหมาะสมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากไว้เลยนะครับว่า อยากบ่มเหยื่อให้หอมให้ดีเนี่ยให้กิน กินแบบกินดีๆเนี่ย ต้องใส่ถุงก่อน ก่อนที่ไปใส่เขาเรียกถัง หรือว่าก่อนที่จะไปใส่ภาชนะที่ที่เราจะบ่มไว้เนี่ย ก็จะหอมมากๆนะลองไปทำดูนะครับ ครั้งที่แล้วไปกันเนี่ยอยากจะบอกว่าหอมมากๆเลยนะเหยื่อบ่ม แล้วก็กินเร็วมาก โดยเฉพาะยี่สกไซส์ใหญ่ๆเนี่ยกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็คือคลิปนี้ฮะสาระของคลิปนี้ก็คือว่าเอามาแชร์กันว่า เหยื่อบ่มทำยังไง แล้วก็มีผลยังไงผสมยังไง mix ยังไงนะแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ต่อยอดได้ไม่ใช่แค่นี้นะต่อยอดได้มากกว่านี้อีกเยอะเลยแต่ basic เนี่ยถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปต่อยอดกันได้ แล้วก็ตอบไปได้ไงก็ส่งข่าวมาบอกกันบ้างนะครับว่าได้ผลยังไงนะครับเพราะว่ายังเอาประยุกต์ใช้ได้อีกหลาย step เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับนี่คือการทำเหยื่อบ่มสไตล์ K-MAN แต่ถามว่าเราทำไมไม่เอาสิ่งอื่นมาบ่ม เนื่องจากว่ายกตัวอย่างถ้าเราเอามะขวิดมาบ่มเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโทนเหยื่อหมักทันทีมันจะไม่เป็นเหยื่อบ่มนะ เพราะว่าไอจุลินทรีย์หรือว่า อะไรอะลักษณะความชื้นมันต่างกันแต่ว่าถ้าเป็นชิปเนี่ย มันก็จะมีจุลินทรีย์เนี่ยที่มันย่อยสลายเนี่ยอยู่ในเนี้ยแล้วมันก็จะไปทำหน้าที่ของมันเนี่ยกับลำขนมปังที่เราบ่มเนี่ยมันก็จะเกิดกลิ่นเฉพาะของมันขึ้นมาเนี่ยย้ำนะครับต้องเอาชิปแท้บ่ม นะชิปแท้ก็ต้อง K-MAN นะ <laughs> อันนี้เป็นสโลแกนของเราอยู่แล้วนะเพราะว่าเราทำชิปแท้ๆใช้เวลาเป็นปีนะกว่าจะเกิดชิปขึ้นมาเมื่อเอาไปบ่มเนี่ยมันก็จะเกิดกลิ่นหอมเป็นลักษณะพิเศษของมัน แล้วก็คลิปนี้นะครับนี่คือสิ่งที่อยากเอามาแบ่งปันนะ กับเพื่อนๆนักตกปลาว่าเมื่อเอาไปใช้เนี่ยเราจะตีหน้าดินที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลง apply ได้ไม่รู้จบเลยและนี่คือที่มา ที่ไปนะที่อยากจะเอามาแชร์กันนะว่า เหยื่อบ่มทำยังไงทำอย่างที่ผมบอกนะครับยิ่งนานยิ่งดีนะฮะอย่าให้ขาดนะทำไว้ชุดนี้หมดทำชุดใหม่นะเก็บเอาไว้ เวลาจะออกหมายเนี่ย ก็จะได้พร้อมรบนะครับเจอกันใหม่ครับผม หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับผม